สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ยาน้ำสกัดโสมเกาหลี ตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศาสตร์ปาฏิหาริย์ค่ะ ศาสตร์แห่งความเชื่อ ศาสตร์แห่งความศรัทธา ดิฉันทิพวารีค่ะ
และผมทิพยจักรครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่วัดราชสิทธารามนะคะ
ครับหรือที่เราเรียกว่าวัดพลับ
ค่ะเป็นชื่อเก่าแล้วคะวัดพลับ
นะครับ วัดแต่เดิมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสองวัดแยกกัน แต่เดิมคือมีวัดพลับเนี่ยเป็นวัดที่สร้างมาก่อน
อืม ค่ะ
ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ คือ
อืม
น่าจะเชื่อว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาก็มีวัดตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วต่อมาก็ได้พัฒนาขึ้นนะครับจนมาเป็นตรงนี้คือวัดราชสิทธาราม นะครับ
อืม
โดยที่หลังจากเสร็จศึกนะครับ ระหว่างไทยพม่านะครับ มาเริ่มตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาแล้วก็ ในยุคแรกๆเลยเนี่ยนะรัชรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ก็เชิญพระอาจารย์ของท่านมา
อืมค่ะ
คือพระอธิการสุขวัดท่าหอยนะครับ
ค่ะ
มาทีแรกท่านตั้งใจว่าจะให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ที่หนึ่ง
ค่ะ
ของรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ว่า พระอาจารย์ท่านก็ปฏิเสธ เพราะว่าเป็นพระที่ใฝ่ในทางสมถวิปัสสนาเป็นพระป่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาขออยู่ที่วัดพลับ ตรงนี้นะครับ
อืม
ต่อมาสุดท้ายนะครับ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็หมดจากพระเถระ
ค่ะ
ท่านก็เลยต้องขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่สี่ครับ
อืม
แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่สอง
ก็เรียกว่าท่านอยู่ที่นี่มาเนี่ยตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็น ไม่ได้รับยศเป็นพระสังฆราช
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แล้วสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น พระคณาจารย์ หรือว่าเป็นพระอริยเจ้านะครับ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับที่นี่ เป็นเวลาสองร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับนับตั้งแต่ที่ท่านมาอยู่ที่นี่เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
ประกอบกับว่าพระองค์เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะครับสองนะครับเป็นพระอาจารย์ของพระเถระมหาเถระ อย่างเช่นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีก็มาเรียนกรรมฐานกับท่านนะครับ
ค่ะ อืม
และจากสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีก็เช่นกันนะครับก็จะมีครูบาอาจารย์ที่แตกแขนงออกไปไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะครับหลายหลายต่อหลายคณาจารย์ทีเดียว
ค่ะ อืม เรียกว่าเป็นหลาย ๆ ท่านที่มีชื่อเสียง
ครับสื่อมาจากวัดนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับ
อืม
เราก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นเกียรติของรายการเราที่ได้มาสู่สถานที่ตรงนี้
ค่ะ และแน่นอนว่าเราพามาที่วัดนี้แล้วนะคะ
นะครับ
เรื่องราวนะคะเกี่ยวกับ อ่า พระสมเด็จพระสังฆราชสุไก่เถื่อนนะคะ
ครับใช่
รวมถึงหลักฐานนะคะที่เป็นโบราณวัตถุต่างๆนะคะ ก็ได้นำมาไว้ที่วัดนะคะ ที่วัดเนี้ยวัดราชสิทธารามนะคะ ก็นำมาจัดโชว์เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย
ครับ ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่าอย่างคุณทิวารีเนี่ยพอเราก้าวเข้ามาเราเราจะรู้สึกเลยว่าวัดนี้ร่มเย็นนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยผมก็มาวัดนี้มากราบในวัดนี้เป็นประจำ
อืม
นะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมผมเด็กทวีทาอยู่เด็กฝั่งธนนะครับ
อืม แล้วอ้นเป็นเด็กชิโนรส
นะครับก็เสร็จจากการเรียนหนังสือปุ๊บเนี่ยก็จะมาไหว้สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน
อืม อืมตอนนั้นมาวิ่งเล่นค่ะ
ตรงนี้ นะครับ
มาซื้อน้ำแข็งใสข้างหน้าปากซอย <chuckles> เข้าไม่ถูกเข้าไม่ถึง
โอ้ ผิดกับผม ผมนี่ ผมนี่มสองนะมสองผมก็ไปวัดนาคกลางบ้างวัดนี้บ้างมาหาเรียนกรรมฐานมาหาเรียนทำทำสมาธิพอช่วงมสี่ก็จะมาที่เนี่ยมาเริ่มท่องคาถาเป็นจริงเป็นจังเลยแล้วก็จะได้รับพระอรหังองค์สีเขียวมั่งสีแดงสีเหลืองมันเป็นพระแจกในการทำกรรมฐาน
อืม อืม อื ม ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าคุณทิพยจักรก็ขึ้นกรรมฐานที่นี่ ที่วัดนี้
ก็ตั้งแต่เด็กนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าทีมงานเราทุกคนเดี๋ยวต้องได้พระ
ค่ะ
นะฮะคงได้ของแจกกันแน่นอนนะครับต้องบอกว่าท่านผู้ชมว่าวัดนี้นะครับเป็นวัดที่มีพระอริยเจ้าสืบเชื้อสายกันมาเนี่ยนานกว่าสองร้อยปี
ค่ะ
ถ้าเราเริ่มนับตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเป็นองค์ต้นนะครับจนถึงเยอะนะครับเป็นสมเด็จพระหลวงปู่ชุ่มหลวงปู่เอี่ยมนะครับของวัดพลับนะฮะเพราะว่าคำว่าหลวงปู่ชุ่มหลวงปู่เอี่ยมนี่มีหลายวัด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่สำหรับว่าหลวงปู่ชุ่มวัดพลับนะครับหรือวัดรัชธารามหลวงปู่เอี่ยมวัดรัชธารามนะครับหลวงพ่อสำอางวัดรัชธารามเหล่านี้สืบเชื้อสายกรรมฐานตามลำดับนะครับต่อต่อกันมารุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นนะครับแล้วก็จนถึงวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปกราบพระอาจารย์มหาวีระซึ่งท่านก็สืบเชื้อสายกรรมฐานตามลำดับตรงนี้นะครับต่อมาที่ท่าน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีครูบาอาจารย์อีกหลายองค์ท่านผู้ชมนะครับที่ได้สืบกรรมฐานตามลำดับนะครับมาถึงวันนี้
แล้วก็หลาย ๆ รูปที่คุณทิพยจักรพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีรูปเหมือนนะคะ เป็น เป็นรูปหล่อไฟเบอร์กลาส เป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ใช่ครับ สวยงามมากเหมือนคนจริง
นะคะ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปนะคะ
นะครับ
ที่ได้มาฝึกกรรมฐานที่นี่นะคะ ได้กราบไหว้บูชาด้วย
และอย่างที่บอกครับว่า สัมผัสแรกที่เราก้าวเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับเรารู้สึกถึงความร่มเย็นนะครับในจิตในใจแล้วก็เนื้อตัวเราจะร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย สถานที่แห่งนี้เหมาะมากครับท่านผู้ชมสำหรับการมาประกอบสมาธิกรรมฐาน
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะมาบำเพ็ญบุญในการถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับหรือว่าจะมาช่วยในการเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์หนังสือธรรมะอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ในวัดนี้มีของดีเยอะ ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับข้างๆเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน
ค่ะ อืม
นะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง นะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวท่านผู้ชมคงได้เห็นกันนะครับ
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นเป็นองค์เหมือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
นะครับเวลาใครไปไปกราบปุ๊บเนี่ยบางคนก็หาซื้อไก่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ไก่จริงนะฮะ
ค่ะ
เป็นไก่ปั้นเนี่ยเป็นไก่ไม้ไก่ปูนเนี่ยฮะไก่เซรามิกนะฮะมาถวาย
ที่มีขายตาม
เออ
ตามร้านสังฆภัณฑ์อะไรก็มีนะคะ
ครับจะมาถวายตรงวิหารตรงนี้ก็ได้หรือว่า
อืม
หรือว่าเอ่อจะไปถวายตรงคณะห้าซึ่งเราจะไปกันก็ได้ซื้อตัวเล็กไป
ค่ะ ทีนี้ แล้วทำไมจะต้องเป็นไก่เอามาถวายท่านอะคะ
มีตำนานครับว่า
เพราะว่าชื่อเหมือนหรือเปล่า?
สมเด็จพระสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนจริงๆอ่ะท่านชื่อสุก
อาค่ะ
นะแต่ว่าไก่เถื่อนเนี่ยเป็นคำห้อยท้ายเพราะอะไรเพราะว่าท่านเจริญสมาธิด้วยเขาเรียกว่าเมตตาเจโตวิมุตติคือเจริญเมตตาฌาน
ค่ะ อืม
คือหนึ่งอ่ะคือจิตท่านมีความเมตตากรุณาสองคือจิตท่านเนี่ยได้สมาธิชั้นสูงที่เรียกว่าฌาน
ค่ะ
ฌานสมาบัติ พอมาประกอบกันแล้วเวลาท่านแผ่เมตตาไปทั่วเนี่ยทำให้สิงสารสัตว์ทั้งหลายรักท่าน
อืม
โดยเฉพาะพอจิตท่านเนี่ยไปกระทบกับพวกไก่ป่า ไก่ป่าไก่แจ้ไก่ชนสารพัดน่ะ ไก่พวกนี้จะตามท่านมาเป็นพรวน
อืม
เวลาท่านอยู่กุฏิไก่ก็จะมาจับตามหลังคา
ค่ะ
เวลาท่านเดิน ไก่ก็ตามเป็นพรวนเหมือนกับลูกไก่ตามแม่ไก่
อืม เรียกว่าท่าน
เวลาท่านนั่ง
ท่านอยู่ตรงไหนก็จะเห็นไก่
อ่า ใช่
อยู่ตรงนั้น
เวลาท่านนั่งไก่ก็มาเกาะตามเนื้อตามตัวที่ไหล่มั่งที่เข่ามั่งนะครับ
อืม
โดยเฉพาะไก่ป่าซึ่งเป็นไก่ที่กลัวคนมากตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าแหละครับคุณทิวารี
ค่ะ
ไก่ป่านี่มันได้กลิ่นคนปุ๊บมันหนีไปไกลเลยนะหนีไปเป็นหลายๆกิโลเลย ไก่ป่านี่มันจะไม่เข้าใกล้คน
ค่ะ
แต่กับสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน มันมาหาเอง
อืม
มาหาเองป้อนอาหารให้กับมือก็ได้
อืม ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้
คน คนก็เลยนิยมเรียกท่านว่าสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน
อืม
นะครับบางคนขนองปากคือยุคนู้นมีเป็นยุควรรณคดี
ค่ะ
มีเรื่องราวเกี่ยวกับปู่เจ้าสมิงพรายเสกไก่ไปล่อบางคนก็เรียกท่านว่าหลวงปู่เจ้าสมิงพรายเพราะเหตุพฤติการที่มีไก่ป่ามาอยู่กับท่าน
ค่ะ อืม อืม
นี่นี่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าท่านเนี่ยมีคาถาประจำตัวเรียกว่าคาถาไก่เถื่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นคาถา ชื่อแบบนี้ มาเจ็ดร้อยปีแล้ว ไม่ใช่เป็นคาถาที่มาตั้งใหม่
อืม อืมเหรอคะ
นะครับใช่ใช่นะเราเรียกคาถาไก่เถื่อน ทางเหนือทางเหนือเรียกว่าไก่แก้วกกลูก
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้มารู้เรื่องราวเกี่ยวกับ
คาถานี้กัน
ความเร้นลับคาถานี้กันด้วย
อา
นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งท่านผู้ชมที่ชอบเรื่องของวัตถุมงคล
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็จะมีในวันนี้ด้วยเช่นกัน
ค่ะเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถพบได้ในศาสตร์ปาฏิหาริย์นะคะเดี๋ยวตามเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ